ໂອ້ ໃສ່ເບັດກົບມື້ນີ້ກ່ອນ ອືມ ມາน่ะ โอ้ ตัวหนึ่ง ยามต่อหลังที่สอง โอ้ ใส่ได้บัด อื้อหลังที่สองเฮ็ดได้เฮ็ดได้ โอ้ ตัวใหญ่ขนาด อืม อืมพอได้ปนเลยเจ๊ ยามหลังต่อไป อยู่ใส่บัดลงเบ็ดซ้ำ โอ้พี่ล็อก มีตัวใหญ่อยู่นี่ โอ้ ตัวใหญ่ ลังนี่ไกลบ่จัก เบิ่งลังนี่ก่อน โอ้เห็นลังบัด โอ้ตัวนี้แหงตัวใหญ่อยู่เลย โอ้ขนาดดีๆตัวนี้ โอ้ สมควรสมควร โอ้ ยามทั้งเสาร์ทั้งคืนโอ้หลายปานใด โอ้พอได้กิน กินแบบตามธรรมชาติ อายุบ่หลาย
ประกบก่อน.